ก็กราบสวัสดีเลยนะครับทุกคนก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยคุณก็อยู่ในเกมนอนสู้ผีนะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจโดยที่เราจะใช้ป้อมปืนสองอันเลยนะครับหลังจากที่ว่าผมเคยทำป้อมปืนหนึ่งอันนะซึ่งว่าไอ้ภารกิจที่ทำป้อมปืนหนึ่งอันนะผมชนะผีได้หรือเปล่านะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่จำได้นะก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับว่าผมชนะได้หรือเปล่านะสำหรับภารกิจตอนนั้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะซึ่งว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำภารกิจป้อมปืนสองอันเลยนะครับทุกคนนี่ <laughs> เรียกว่าผมก็ได้เรียกว่าหายหน้าหายตาประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับเพราะว่าก็มีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยนะครับทุกคนนี่ได้อยู่นะก็มาอัพประตูเลยนี่แป๊บนึงนะซึ่งว่าเราก็มาเล่นใน map mod นะครับเพราะว่า map นี้เนี่ยมันสนุกมากเลยนะครับแต่แป๊บนึงนะคนมีตั้งเยอะตั้งแยะอีกละกูอีกแล้วเหรอกูอีกแล้วเหรอเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนี่ยมาดิป้อมปืนสองอันอะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะมาดิมาดิครับอุ้ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นประตูผมนะประตูผมแป๊บนึง <laughs> ใจเย็นครับพี่แต่ไม่เป็นไรนะป้อมปืนเรียกว่าสองอันเนี่ยก็สามารถช่วยผมได้อยู่นะนี่ไงเลือดเอ้ยเลือดอะดูดิดูดิดูเลือดพี่สิครับโอ้ยลด <laughs> ลดเยอะอยู่นะครับนี่นี่อุ้ยเลเวลสองแล้วนะอย่างไวเลยอะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรตังผมยังมีนะ ตังผมยังมีแต่ผมอัพก่อนเลยก็แล้วกัน <laughs> ไม่ไว้ใจนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมจะอัพเตียงนะแต่โอ้โหใจเย็นสิครับพี่อะไรวะเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นนะ <laughs> โอ้โหแล้วผีแม่งจะเล่นผมแล้วล่ะแป๊บนึงนะครับนี่ไงเรียกว่าผมจะอัพเตียงก่อนเลยไม่ก็จะได้ละนี่ไงได้แล้วได้แล้วรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับพี่ผีอ่าประตูมันใช้ตังค์เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหหกสิบสี่เหรียญ <laughs> ตังกูมีแค่เนี้ย ใจเย็นไม่ไงใช้ไปเลยผมคิดว่าไม่น่าจะได้การละไม่ไงอัพป้อมปืนเลยนะครับเพราะว่าป้อมปืนจะช่วยเหลือเราได้และแม่งก็อัพเลเวลมึงอีกนะจริงปะเนี่ยโอ้โหกวนตีนแล้วผี โอ้โหแล้วแม่งก็ดูสิครับทุกคน มันตีประตูผมจนแตกเลยอ่ะ <laughs> งั้นเหลือป้อมปืนเหลือไว้แค่สองอันตรงเนี้ยเองจะเหลือไว้ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ผมยังงงอยู่เลยเอาแล้วไปตีคนอื่นด้วยนะ โอ้ยผีเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะอืมเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอฝากความแค้นเลยอ่ะพี่ <laughs> ดูดิมันก็ไปตีคนอื่นนะแล้วดูผม ประตูประตูผมหาย what the fuck man what the fuck <laughs> ไม่ไงขออัพตัวของผมก่อนเลยมามาเดี๋ยวเองเจอพี่อ่ะเดี๋ยวผมก็จะอัพเรียกว่าป้อมปืนของเราให้แรงมากขึ้นเลยนะครับซึ่งว่าผมก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้เนี่ยมันเลเวลเท่าไหร่อ่าน่าจะเลเวลสามหรือเปล่านะอย่าเพิ่งมาหาผมนะครับพี่ได้ไงอ่าใช้ตังค์เท่าไหร่วะเนี่ยหกสิบสี่เหรียญนะ <laughs> ประตูผมไม่มีแล้วอะเรียกว่ามันไม่สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีประตูเนี่ยเราก็ไม่สามารถอัพเตียงของเราได้นะแต่เรียกว่า <laughs> ผมอยากจะชนะอ่าเรียกว่าเดี๋ยวเราจะมาอัพเนี่ยอุ้ยได้นะสองร้อยห้าสิบหกเหรียญอ่าป้อมปืนเราจะแรงขึ้นมากๆเลยแต่ตอนนี้เนี่ยผีมันน่าจะเวลประมาณเท่าไหร่โอ้นี่ไงเลเวลสี่อู้เลเวลสี่ไม่น่าจะฆ่ามันได้นะป้อมปืนแค่นี้แล้วดูตังผมออกทีละแปดบาทนะ <laughs> อนาถามเลยตอนนี้โอ้โหแล้วประตูเสียดายเลยมันอัพประตูตรงนี้แทนได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะครับนี่แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเรียกว่า <laughs> เราจะรอผีมาหาผมนี่ไงมันก็จะมาหาผมแล้วใช่หรือเปล่ามาเถอะครับพี่ <laughs> มาขนาดนี้แล้วล่ะเองมาฆ่าพี่เถอะนี่ไง โอ้ยอะไรวะเนี่ยมันบอกว่าอะไรนะอ่าต้องการหนึ่งเกมอ่าอ๋อต้องการตู้เกมด้วยโอ้อ่าอ่าก็ได้ก็ได้ซื้อตู้เกมให้หน่อยก็ได้ <laughs> ถามจริงอะ <laughs> ต้องซื้อตู้เกมอยู่แล้วครับพี่ ประตูผมยังไม่มีเลยฮะนี่ไงเพื่อนผมก็ได้เรียกว่าถูกฆ่าตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใช่ป่ะคนไหนวะเนี่ยมันฆ่าคนไหนตายครับทุกคนไม่เห็นเลยอะ เฮ้ยโอ้น่าจะเป็นคนนี้นะมันนอนอยู่เรียกว่าที่เกิดนี่ไงคนนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะนี่เรียบร้อยเจี๊ยตายนะแล้วกูล่ะ ฮัลโหลฮัลโหลแล้วผมล่ะพี่ พี่ลืมใครไปหรือเปล่าเนี่ยพี่ผี ฮัลโหลลืมใครหรือเปล่าครับ <laughs> ประตูแม่งแตกไปตั้งนานแล้วแต่พี่เขาแม่งไม่ยอมมาฆ่าผมเว้ยโอ้โหแล้วก็เลเวลห้าแล้วนะ แม่งทรมานกูชัดๆเลยตอนเนี้ย <laughs> ไม่ไงน้องสายสะดือของเราก็ไม่น่าจะรอดแน่ไงโอ้โหแล้วไปฆ่าคนอื่นแบบสบายใจเลยนะแล้วดูพี่ <laughs> ประตูไม่มีตั้งแต่เมื่อกี้น่ะเองมาฆ่าพี่หน่อยดินี่มาแล้วมันมาแล้วว่ะไม่ไงป้อมปืนป้อมปืนแรงอยู่นะแรงอยู่นะป้อมปืนนะอ่ะอ่ะเป็นยังไงล่ะโอ้โห แม่งฉลาดด้วยมาตีป้อมปืนกู เวลี่กูดแบบผี มาแล้วครับมาแล้วครับทุกคนก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยผมก็จะลองมาเล่นใน map หิมะดูนะครับเพราะว่า map หิมะเนี่ยมันจะมี item คอยช่วยเหลือเราได้นะ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยไปเล่นใน map มอสเนี่ยไม่ไหวเลยนะเพราะว่า map มอสเนี่ยมันโหดมากเลยนะครับก็สำหรับเอาไว้ปราบเสียนี่ไงห้องนี้น่าเล่นมากเลยอ่ะน่าจะเป็นห้องเดิมที่ผมเคยอยู่นะอ่ะไม่เอาอ่ะหรือว่าเอาดิโอ้โหเจ้าหญิงไปนอนอยู่ตรงนู้นแล้วไม่ได้ละ <laughs> ไอ้แล้วมีห้องไหนที่ยังว่างอยู่เนี่ยมันมีอะไร item ที่มันดีกว่านี้หรือเปล่าอ่ะ นี่ไงที่จับผีเอาที่จับผีดีป่ะที่จับผีดีป่ะที่ที่จับผีดีป่ะทุกคนเฮ้ยนี่ไงห้องนี้ห้องนี้น่าสนใจอ่ะหวังว่าจะยังไม่มีคนไปนอนนะอุ้ยสุดยอดมากเลยครับเพ่ผมขอนอนห้องนี้นะ <laughs> เฮ้ยไม่มีใครมานอนตรงนี้จริงๆด้วยนี่ไงขอปิดประตูก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปนอนที่เตียงของเรานะนี่ไปนอนตรงนี้นี่ได้อยู่นะนี่ไงยี่สิบห้าเหรียญขอบคุณมากเลยครับพี่โอ้แล้วก็ดูพี่คนนี้ดิครับทุกคนโอ้หัวนี่แทบจะติดกันแล้วนะแต่ว่าดูความนี่ <laughs> ห่างจากประตูของเราอ่ะคือไกลกันมากเลยนะแบบแทบจะอยู่คนละซีกโลกกันเลยนะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอัพเตียงของเราต่อเลยไม่โอ้โหหรือว่าตาเมื่อกี้เนี่ย โอ้เรียกว่าโชคไม่ดีเลยทุกคนเพราะว่าประตูของผมโดนตีแตกไปตั้งนานแล้วนะเรียกว่ามันก็ทำให้เรียกว่าผมก็ได้หยุดการเจริญเติบโตหรือว่าชีวิตของผมนะครับ <laughs> แม่งพูดอย่างกับเป็นอ่าต้นไม้เลยนะ <laughs> ที่แบบถูกตัดรากไปไงนี่ไงไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะอัพตัวของเราก่อนไม่ไงแล้วผีไปหายไปไหนวะเนี่ยเอ้ยโอ้มาอยู่คนนี้นะโอ้ยโอ้เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะหมายถึงเองอะเจ็บอยู่นะ <laughs> ไอ้แว่น <laughs> เองจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วดูประตูพี่เขากระจอกงอกง่อยมาเลยอ่ะแป๊บนึงนะมาอัพตัวของเราก่อน <laughs> มัวแต่พูดอยู่นั่นแหละนี่ไงพี่คนไหนวะพี่คนนี้ใช่ปะนี่เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่คนนี้ดิ นี่ไงอุ้ยอัพประตูทันอยู่อุ้ยแล้วผีใกล้จะตายด้วยนะนี่ไงสุดยอดเลยครับเพื่อนเก่งมากเลยพี่แว่นโอ้เรียกว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ผมด่าก็ถือว่าเป็นคำชมนะ <laughs> ไม่ใช่ละนี่ไงโอ้ยค่อยๆตีนะครับพี่โอ้โหแล้วตีแรงมากเลยเห็นปะ hunter ช็อกนะแม่งสุดยอดมาเลยอ่ะหรือว่าน้องกระโปรงแดงของเรานะแล้วก็แป๊บนึงนะโอ้ยมันต้องอัพประตูนะลืมไปลืมไปว่า <laughs> ต้องอัพประตูให้เยอะๆก่อนเลยนี่อ่าแล้วก็นี่ไงถูกกำจัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่นะแล้วก็นี่ไงขาย item ของเขาทิ้งนะ <laughs> ได้แค่หนึ่งสายฟ้าเองอ่ะโอ้โหเรียกว่า item ตั้งแพงนะนี่ไงแล้วผีมันจะไปหาใครวะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามาหาคนนี้จริงปะเนี่ยอุ้ยมาหาพี่คนนี้นะครับหวังว่าพี่เขาจะยังไม่ตายนะ โชคดีนะครับพี่เออนี่ไง ก็ดูป้อมปืนแค่นั้นน่ะโอ้โหจะฆ่าพี่คนนี้ได้หรือเปล่าดูดิป้อมปืนแค่นี้เนี่ยจะไปเรียกว่าสู้กับพี่คนนี้ได้ไงโอ้ยสุดยอดมาเลยเห็นปะโอ้อัพประตูทันอยู่ แล้วทำไมพี่เขาแม่งไม่อัพอาป้อมปืนวะเนี่ยงงเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรอ่ะเอานี่ไงอุ้ยเลเวลสี่แล้วนะครับอย่าบอกนะว่ามาตีผมอย่าเลยครับพี่โอ้มาจริงมันมาจริงมันมาจริงว่ะโอ้ยไม่มาหรอโอเค นึกว่ามาหาผมนะ นึกว่าเป็นกระต่ายตื่นตูมไปได้นี่ไงพี่เขามาตีใครวะเนี่ย พี่คนนี้ไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวแบบนี้ก็ เสียใจด้วยนะคะนี่แต่ไม่เป็นไรโอ้ยเดี๋ยวเราก็จะมาซื้อตู้เกมของเราต่อเลยนะครับนี่ไงสองร้อยเหรียญแป๊บนึงนี่ได้แล้วนะแล้วก็เมื่อกี้มันตีใครวะตีพี่คนนี้ใช่เปล่านี่ไงเอาแล้วผีหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยหรือว่าผีเล่นซ่อนแอบอยู่นี่ไงผีมาตีพี่คนนี้นะครับ <laughs> แล้วเมื่อกี้เนี่ยตัวนี้ก็ใกล้จะแตกแล้วนะแต่ว่าผีเนี่ยก็เรียกว่ายังไว้ชีวิตพี่เขาอยู่นะก็ถือว่าพี่เขาก็ยังมีบุญอยู่นะ <laughs> นี่ไงป้อมปืนต้องมาแล้วล่ะสองอันนะครับเพราะว่าเรามีไอเทมเสริมที่โคตรแข็งแกร่งมากเลยครับน้องๆไอ้อัพไปเลยไม่ต้องสนใจนะว่าตังของเราจะหมดนะครับเพราะว่าตังของเราเหลือเยอะมากเลยอ่ะก็ธรรมดานะเพราะว่าตังของผมมันโอ้โหแล้วดู <laughs> ผีไปตีตรงนู้นเนี่ยแล้วผมจะสู้ได้ไหมเนี่ยอุ้ยห้าร้อยสิบสองนะตังมีแค่นี้เรียกว่าเราก็จะเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับโอ้แล้วดูพี่คนนี้นี่มีป้อมปืนแรงอยู่แล้วอะเรียกว่าไม่ต้องไปเรียกว่าห่วงใยพี่เขาเลยนะครับแน่แต่ห้าร้อยสิบสองนะตรงนี้เนี่ยต้องอัพแน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นประตูของเราไงล่ะนี่ไงโอ้เจ็บอยู่นะครับผี <laughs> ผีจะตายจริงปะเนี่ยหวังว่าเราจะชนะผีได้นะครับสำหรับตานี้นะนี่เห็นปะ Demon Hunter ช็อกช็อกช็อกใครช็อกวะเนี่ย <laughs> ผมคิดว่าน่าจะเป็นผีแหละที่ช็อกโอ้ยแต่เจ็บอยู่นะมาดิกล้ามาหาผมหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยมาจริงๆด้วย <laughs> ไอ้พี่ครับนี่ยิงมาเลยยิงเลยครับพี่ครับพี่ครับยิงมาเลยไม่ไงน้องสายสะดือของเราอุ้ยมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะโอ้โหถือว่าน้องคนนี้น่าจะรวยอยู่นะแต่ไม่เป็นไรอ่ะผมก็รวยอยู่แล้วเห็นเปล่าเนี่ย <laughs> ประตูของเรายังแบบโคตรกากมากเลยครับทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะอัพต่อเลยนะนี่ไงได้แล้วนะประตู <laughs> พี่เขาเป็นประตูเขียวหมดแล้วอ่ะอุ้ยอย่าบอกนะพี่เขามาหาผมไม่นะอย่าบอกนะโอ้โห คิดว่าพี่เขามาหาผมนะเมื่อกี้นี่ไงแต่พี่เขาก็กลับมาตีพี่คนเดิมนะสำหรับพี่โอ้ยเจ้าแว่นเหมือนกันนี่ <laughs> นี่ว่าเรามันแบบอ่ารสนิยมก็คล้ายๆกันนะครับพี่ไม่เป็นไรนะโอ้แต่ตังค์พี่เขาแบบเยอะมากเลยตอนเนี้ย ดูเหมือนจะเป็นเศรษฐีพันล้านเลยนะ <laughs> แล้วดูผีดิยิ้มแฉ่งนะไอ้นี่เอ้ยยิ้มโอ้โหสวยไหมคะสวยไหมคะสวยก็ได้ครับสวยจริงเลยคะสวยจริงเลยคะนี่ไง โอ้โหหนีไปเลยนะแล้วผีก็เขินเป็นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แล้วจะตีประตูใครแตกไหมเนี่ยโอ้ยประตูของผมยังเป็นสีอันนี้อยู่เลยอะ เฮ้ยไม่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> พี่ครับพี่ครับขอตังค์เลยดิโอ้โหแล้วดูดิ ป้อมปืนอย่างเยอะเลยอ่ะโคตรเก่งเลยครับพี่จ๋าแป๊บหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวเราจะอัพอะไรดีก่อนอะอัพประตูก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าประตูต้องเป็นสีเขียวนะเห็นปะไม่ไง <laughs> ดูดูผีอ่ะผีมันจะฆ่าใครได้ไหมเนี่ยโอ้นี่ไงจะหนีไปไหนพี่ผี โดนจับไว้นะเมื่อกี้โอ้ยแล้วพี่ผีหายไปไหนนะเอามาเติมเลือดนะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราก็จะอ่อนให้ผีบ้างก็ได้นะหรือว่าอย่าไปซีเรียสกันเยอะนี่ไงอืมอัพได้แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาซื้อนี่ไงอ่าเหมืองทองนะครับนี่ไงเหมืองทองแดงไงอ่าได้แล้วนะตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เงินเพิ่มเยอะขึ้นมากกว่าเดิมเลยนะอ่าก็แป๊บนึงเดี๋ยวเราจะอัพป้อมปืนของเราต่อเลยนะเอาห้าร้อยสิบสองแป๊บนึงนะใกล้จะได้แล้วนี่ไงโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะนี่ไงแล้วผีไปหาใครไว้เนี่ยแป๊บนึงนะอุ้ยนี่ไงโอ้โหแล้วดูพี่คนนี้ โคตรรวยอ่ะนี่มันน้องสายสะดือในตำนานของเรานี่ว่า <laughs> เกมนี้ก็เรียกว่าบอกเลยนะครับว่าผมชนะแล้วนะครับพวกผมกลับมาแล้วเว้ยพวกผมมากลับมาทวงบัลลังก์แล้วเห็นปะโอ้โหสำหรับภารกิจหรือว่าป้อมปืนแค่สองอันนี้ก็น่าจะเป็นภารกิจที่ง่ายอีกหนึ่งภารกิจนะครับเห็นปะนี่อัพไปเลยไม่ต้องสนใจว่าเงินของเราจะหมดนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นมหาเศรษฐีกันหมดแล้วนะอุ้ยทำไมทุกคนแบบโอ้โหประตูแม่งเป็นเงินกันหมดเลยอะ <laughs> แล้วดูประตูผม <laughs> ยังเป็นสีเขียวอยู่เลยครับ <laughs> ไอ้น่าอนาถามากเลยอะดูดีครับนี่เป็นยังไงล่ะ <laughs> ตีเข้าไหมอะพี่ถ้าตีไม่เข้าเนี่ยก็มานอนอยู่ที่ห้องผมก็ได้นะอาจจะตีเข้านะครับไอ้อะไรเข้าอ่ะไม่รู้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  <laughs> นี่ไงชนะครับทุกคนเป็นยังไงล่ะโอ้โหก็เรียกว่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนสำหรับภารกิจเรียกว่าใช้ป้อมปืนแค่สองอันนะครับแต่ว่าผมก็สามารถเอาชนะผีได้นะครับโอ้โหเรียกว่าคนมันจะเทพนะเรียกว่าต่อให้ไม่ได้เล่นนานแค่ไหนเนี่ยก็ยังเทพอยู่วันยังค่ำแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่เรียกว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะหรือว่ากระทืบหน้าจอด้วยทุยไม่ใช่ละก็บ๊ายบายครับผม